สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อย่างเข้าสู่เดือนมีนาคมของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เคลื่อนตัวย้ายเข้ามาให้เกิดโชคลาภกับชาวราศีเมษโดยตรง และเป็นเวลาเดียวกันที่ดาวมฤตยูที่กดทับราศีเมษอยู่ได้เคลื่อนตัวออกไป และความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้จะส่งผลดีกับชาวราศีเมษเป็นอย่างมาก เพราะดาวเสาร์ได้เคลื่อนย้ายเข้าสู่ความเป็นลาภะที่เป็นลาภผลให้กับราศีเมษ นั่นหมายถึงสิ่งใดก็ตามที่เคยได้มายากจะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มีทั้งโชคลาภมีความอุดมสมบูรณ์และความสุขสมหวัง ทำให้ชาวราศีเมษเข้าสู่เกณฑ์ที่เรียกว่าโชคขนาดใหญ่ สิ่งใดที่ในชีวิตไม่เคยได้รับ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับท่าน ทั้งที่เกี่ยวข้องกับกิจการและการงานที่ตัวเองทำ ทั้งที่ได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ก็จะออกดอกออกผล ตั้งแต่ทรัพย์ขนาดใหญ่เป็นบ้านเรือนเป็นอสังหาริมทรัพย์จะมีเพิ่มขึ้นจากพลังหนุนของดาวเสาร์ที่เคลื่อนย้ายเข้ามาสู่ตำ